สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะแอดก็เอาเลขเพื่อนนะคะที่ไปไหว้หลวงปู่สวงนะคะ แล้วเพื่อนก็ถูกมาแล้ว4งวดนะคะ ท่านผู้ชมเรามาลุ้นงวดที่5กันนะคะ ว่าเพื่อนจะขอได้ไหมคะ อันดับแรกก็มาที่เลขคำนวณของแอดก่อนนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้นะคะแอดลองคำนวณดูนะคะ บนแอดให้3 4 8 9 18นะคะ ส่วน2ตัวนะคะ เล่นบนนะคะ48กับ45นะคะ ท่านผู้ชม ก็ เป็นแนวทางนะคะ ก็มาที่เลข ปู่ทองคำนะคะ งวดนี้ให้505 250 202 56 06 09นะคะ ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แอดเอามานำเสนอเป็นแนวทางนะคะ แล้วก็มาที่เลขปู่สวงนะคะ เพื่อนเขย่า ตอนแรกนะคะได้28ที่2ได้25รูปเสียธูปเสี่ยงโชคนะคะ ก็ได้637นะคะ อันนี้ของเพื่อนบอกนะคะ ก็ลองซื้อดูนะคะ เพราะเพื่อนเขาถูกมา สี่งวดแล้วนะคะ ก็มาต่อที่อาจารย์หนิงนะคะ อันนี้นะคะก็เข้าทุกงวดเหมือนกันนะคะ แอดก็เลยเอามาฝากนะคะ ก็947 09 07นะคะ อาจารย์เนนบอกว่าไม่ต้องกลับนะคะ เลขล่างนะคะ ท่านผู้ชม09กับ07ในซื้อแบบไม่ต้องกลับก็ได้นะคะ แล้วก็มาต่อที่ปู่51นะคะ ให้06 28 98 77ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ฝากกดติดตามช่องน้องเอพารวยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ